ชื่อฮิปแร็คแมนสวัสดีครับพวกเราเดอะตายเก่าวันนี้บอสบายานยูลินวันนี้เรามาทำอะไรกันครับวันนี้เรามาแฟนซายกับแฟนคลับทุกๆคนค่ะเรียกว่าอบอุ่นสุดๆนะฮะคนมาให้กำลังใจแล้วก็มาอุน่นอัลบั้มเราเยอะมากๆในชะ่ไอ,อไมไ ก็อยากจะ้วิสิทิจริงเพื่อให้คนที่เขาฟังเนี่ยได้รับรู้ถึงความรู้สึกท,ที่เราต้องการถ่ายทาอดเขารับรู้เขารับรู้เขาร้รองได้ด้วยเพลงไทยเป็นของตัวเองก็ห <c> ล <oughs> ังจากที่เรบารบาลานกันก็ได้ทจริงนะเขา,าร้องมาลานซอเลยนะ

ขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็ขอบคุณที่มาเป็นกําลังใจให้พวกเราค่ะขอบคุณที่มาอุดหนุนซีดีอัลบั้มของเรานะครับผมแล้วก็ขอให้สนับสนุนพวกเราอย่างนี้ตลอดไปนะคะครับผมจุดหล่อครับอ๋อลืมพี่เอาทันทีทันทีขอบคุณที่ร้องเพลงพวกเราได้ทุกเพลงเลยนะฮะดีใจมากๆเลยครับครับขอบคุณทุกๆคนที่มาครับทุกๆครั้งที่มีงานที่ได้ใกล้ชิดแบบนี้มันรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นมากครับก็อย่าลืมนะคะติดตามผลงานของพวกเราด้วยตอนนี้เรามีอะไรออกมาแล้วบ้างครับตอนนี้เรามีอัลบั้ม The Star 9นะคะรวมถึงคครรโออออเกกะ็ียยบ้้แลว่ ครับแล้วถ้าเขาแบบว่าไม่ได้ซื้ออะลบั้าเนี่ยเขาจะหาฟังได้จากที่ไหนดีฮะสามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะแล้วคนที่แบบว่าเขาอยากได้ลายเซ็นเวลาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะทำยังไงฮะไม่ต้องห่วงค่ะเราจะไปบุกถึงต่างจังหวัดเลยนะคะเดือนกรกฎาคมค่ะแต่ว่าใครอยากรู้นะคะว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยติดตามได้เลยที่ f a c e b o o k c o m e x a c t m u s i c ค่ะครับเพราะฉะนั้นนะฮะพวกเรามีแบบว่าหลากหลายมากที่ให้ผู้คนติดตามนะคบยังไงติดตามฝากเลือดสตาร์เก้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ